สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง นะคะ ในกิจกรรม Home Based Learning วิชาเศรษฐศาสตร์ สอง หรือเศรษฐศาสตร์เพื่อการจัดการ ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของปัจจัยการผลิตเรื่องแรงงาน แรงงานนะคะ ในแนวคิดวิชาเศรษฐศาสตร์คำว่าแรงงานเนี่ย แปลว่าความพยายามของมนุษย์ในการออกแรง ในการผลิต ในการจำหน่าย และการบริการ เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะ ที่ผู้ดำเนินการเนี่ยต้องได้รับค่าตอบแทน จากแนวคิดดังกล่าวนะคะ แรงงานมีส่วนประกอบสองส่วนก็คือแรงงานจากการกระทำของมนุษย์ และสองแรงงานจากการกระทำก่อให้เกิดผลทางเศรษฐกิจในรูปของค่าตอบแทนหรือรายได้ ดังนั้นนะคะ การที่มนุษย์ออกแรงหรือกระทำการเพื่อตนเอง และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ เป็นเงินหรือเป็นทองเนี่ย จึงไม่อยู่ในความหมายของแรงงาน โดยที่กระบวนการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นคำว่าการออกแรงไม่ได้หมายความแต่เพียงการออกกำลังกาย การใช้สมองและการใช้สติปัญญา ก็อยู่ในความหมายของแรงงานยิ่งกว่านั้นนะคะ แม้ว่าการทำงานในโรงงาน คนงานมีหน้าที่เพียงกดปุ่มให้เครื่องจักร ก็ไม่ใช่ว่าไม่ออกแรงนะคะ เหมือนสมัยก่อน พจนานุกรมของราชบัณฑิตสถาน พจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานนะคะ นิยามคำว่าแรงงานไว้ว่า แรงงานเป็นคำนาม ประชากรในวัยทำงาน ไม่รวมถึงคนพิการ คนวิกลจริต นักเรียน นักศึกษา แม่บ้าน นักบวช ทหาร ผู้ต้องขัง และผู้ประกอบกิจการเพื่อหากำไร ความสามารถในการทำงานเพื่อประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ กิจการที่คนงานทำในการผลิตเศรษฐทรัพย์ ผู้ใช้แรงงาน คำว่าแรงงานนะคะ ยังแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือแรงงานรับจ้าง และแรงงานที่ทำงานส่วนตัว แรงงานรับจ้างนะคะ หมายถึงทุกคนที่ทำงานให้นายจ้างเพื่อค่าจ้างหรือเงินเดือน คนทำงานส่วนตัวนะคะ ก็คือผู้ทำงานให้แก่ตนเองและไม่ได้เป็นลูกจ้างของผู้ใด ในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง คำว่าแรงงานเนี่ยยังหมายถึงผู้ทำงานระดับปฏิบัติการหรือระดับล่าง ซึ่งเรียกว่าคนงาน เพื่อให้แตกต่างกับแรงงานระดับผู้บริหาร ระดับบังคับบัญชา แรงงานระดับล่างและคนงานนะคะ มักก่อตั้งเป็นสหภาพแรงงาน ในแนวคิดของเศรษฐศาสตร์แรงงานนะคะ สหภาพแรงงานเป็นการรวมตัวของผู้รับจ้าง เพื่อรักษาและปรับปรุงสภาพการทำงานและชีวิตความเป็นอยู่ตามกฎหมายแรงงาน สหภาพแรงงานคือองค์กรของลูกจ้างที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย สหภาพแรงงานหลายสหภาพสามารถรวมกันเป็นสหพันธ์นะคะ หรือสภาแรงงาน การก่อตั้งรูปในสหภาพ สหพันธ์และสภาแรงงาน และการดำเนินการนะคะ เพื่อรักษาสิทธิและประโยชน์ของคนงานเรียกว่ากระบวนแรงงานนะคะ โดยสรุปเรื่องของแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับประชากรในวัยทำงานกำลังทำงานในเชิงเศรษฐกิจนะคะ ประประเทศไทยมีประชากรวัยกำลังทำงาน ห้าสิบเจ็ด ล้านคน อยู่ในวัยแรงงาน สามสิบจุดหก ล้านคนนะคะ เป็นผู้ทำงาน ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านคน และไม่มีงานทำ หนึ่งจุดห้า ล้านคน เป็นผู้ทำงานภาคงานเกษตร สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคนนะคะ นอกวงเกษตร สิบจุดแปด ล้านนะคะ เป็นผู้ทำงานส่วนตัว แปดจุดเก้า ล้าน ผู้ช่วยธุรกิจในครัวเรือน สิบ ล้าน เป็นลูกจ้าง แปดจุดเก้า ล้าน และเป็นนายจ้าง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คนนะคะ โดยประมาณ เศรษฐศาสตร์แรงงานนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับการศึกษาสภาวะการทำงาน ความสัมพันธ์ของคนงานต่องาน เศรษฐศาสตร์แรงงานจะเกี่ยวข้องกับตลาดแรงงาน ปัญหาค่าจ้าง ชั่วโมงทำงาน สภาพการทำงาน และความมั่นคงในการทำงาน เศรษฐศาสตร์แรงงานยังศึกษาคนงานในสังคมอุตสาหกรรม ประชากร การโยกย้ายแรงงาน ทฤษฎีว่าด้วยกระบวนการแรงงาน กระบวนการแรงงานกับรัฐ ปัญหาทางกฎหมายของการเจรจาต่อรองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ